ทำไมไม่ให้ใส่ถูกวิธีนะแม่
ฮะ
ดึงคอออก
ดึงคอมันเข้ายาก
อุ้ย
อืม
มา
มันจะไอหมุนคอเข้าไปลำบากอยู่
ออกมา
ของเล่นน้องริวไปแล้ว
เร็วสนุกนะแต่ใบหม่อนก็ดูตามนะดูดิ มองพี่ตามมองมองเดี๋ยวได้เร็ว
มา มาออกมาออกมา
จะเล่นกับพี่เขาใช่ไหมน่ะ
หนูจะเดินได้ใช่ไหม
โอ้ ให้สองตัวครับ
เอาไข่ให้ใบหม่อนหน่อยแล้วลูก
โอ้ย ไป ออกมาแล้ว
เอาดิ
โอ้ย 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 โอ้ย
อ่า
พังแน่ๆวันเดียว
ริวสนุกตอนเก็บไข่นี่แหละ
นะ
ตอนเปิดใหม่ๆยังนั่งดูเฉยๆเลย
มา มาทางนี้มา
พอเห็นไข่
มามา
เอาไปใกล้ๆน้องหน่อยลูกอ่ะเร็วเอาเป็ดไปให้น้องใกล้ๆอ่ะ
แล้ว
เอ้ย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 
โอ้ยโผล่มาใส่เลย
เอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อ่ะอ่ะ
ใครเอาออกมา
อ่ะหนูจับไข่สิคะ อ่ายาวนะอ่า
ดูทำหน้าดูใบหม่อนเลยว่า
อ่า
อันนี้คนนี้อ่ะ
สนุกกันใหญ่เลย
เดี๋ยวคลิปสักสามนาทีเดี๋ยว
เดี๋ยวจะใส่เอาไข่ โอ้ย
เชีย
อ่อนอ่อน
เทป
ไม่ไหว
เทปยาแล้วบายบอล
ริวบ๊ายบาย
อ่ะเอาฟองเดียวก่อน
เอาไปใกล้ๆน้องหน่อยลูกหยิบไปใกล้ๆใบหม่อนหน่อย
อืมอ่ะ
แอมอน
เอาเอาเป็ดไปให้เอาเป็ดไปให้ใบหม่อนเลยเป็ดไปใกล้ๆใบหม่อนนะ
ได้ไหม
แอมอน
อ่ะอ่ะปึ้ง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 
ไปใกล้น้องเลยใกล้ๆเลยข้างหน้าเลย
โอ้ สองตัวแล้ว
อ่ะอ่ะอ่ะ
โอ้โนโน
อ่ะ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  อ่ะอ่ะ
ไอ้
อ่ะ เขาจ้องไหม
จ้องครับ เล่นมองตามตลอดเลย ชอบมากเลยพวกเนี้ย
โอ้ย
พี่ก็สนุกกว่า
โอ้ย
พี่ก็สนุก เอา เอาละค่ะอย่าไปงับมันแรง เดี๋ยวสปริงหักค่ะ
ไปเร็วๆหาน้อง
หาน้อง
โอ้ออกมา
มันเหนื่อยเดินแล้ว
ไม่ใช่มันมันกำลังจะออกไข่
โอ้ย
อ๋อ
ไง
ใคร
เออ
ใคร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  โอ้
ริว ริวไข่ไม่ออกริวมีการเดี๋ยววัน
ให้มันออกก่อนเลยลูกใจเย็น
ใจร้อนจังเลย พี่ชายเราใจร้อนจังเลยเนาะ
ๆอืม ไปมอน ไปมอนขา บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีค่ะก่อนลูก
บ๊ายบาย
ทุทุสวัสดีค่ะ
จะกินเป็ดละทำหน้า